สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง สรรหามาฝากนะคะ วันหยุดพักผ่อน เรามาพักผ่อนอยู่ข้างบ้านของเรานะคะ ข้างบ้านหน้าบ้าน อันคนมีเวียกเนาะพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งว่ามีต้นอีหยังเนี่ย นะคะ พักผ่อนกับต้นไม้ไปดูต้นไม้พี่น้อง ดอกเป็นดอกกล้วยไม้พาพี่น้องมาเบิ่งดอกกล้วยไม้ จึมจึมจึม สวยค่ะสวยสวย กล้วยไม้ เอาปุ๋ยอันนี้ใส่เพิ่นนะพี่น้องเพิ่นเลยออกดอก ดอกเนี่ยปุ๋ยอันนี้มันจะมีขุยมะพร้าว แล้วก็อันผงชูรส ชูรสดีมากเลยพี่น้อง ใบดอก เป็นดอกออกมาเลยไหมนะเป็นช่อดอกออกมาเลย ช่อดอกออกมา ส่วนอันนี้นี่เป็นกล้วยไม้ที่ห้างแล้วพี่น้องโสมขนาด นะคะ เขาก็เลยเอามาปลูกใหม่ใส่เคียงใหม่พี่น้องใส่เครื่องใหม่ ใส่ขุยมะพร้าวหยาบๆใส่ ถ่านข้างในจะเป็นถ่าน แล้วก็เอาปุ๋ยอันนี้มาเสริมให้เพิ่น ปุ๋ยมะพร้าวผสมผงชูรสใส่ในนี่ แตกหน่อออกมาเลยพี่น้อง แตกหน่อออกมาเพิ่นแตกหน่อออกมาเลย หน่อยังสวยเลยพี่น้องนี่สวย <laughs> สวยได้เป็นต้นไม้นะคะมีชีวิตขึ้นมาอีกนี่หน่อน้อยๆเพิ่นเห็นบ่ มีหน่อน้อยๆขึ้นมาอีกนะคะ สวยฟื้นคืนชีวิต ให้กล้วยไม้โทรม นี่โทรมเบิดนะ อันนี้ถ้าบ่ขึ้นก็ตัดทิ้งนะคะให้หน่อใหม่ให้หน่อใหม่ หน่อใหม่แค่เดือนเดียวก็ได้ยาวขนาดนี้แล้วพี่น้อง ค่ะ ได้กล้วยไม้ต้นไม้นะคะไม่ต้องไปซื้อพี่น้อง เย็น เย็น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 ลมพัด อันนี้เป็น ฟัง ให้เพิ่นขายก่อน เพิ่นข้าหลวงพี่น้องเพิ่นข้าหลวง เพิ่นข้าหลวง เพิ่นขาหลวง เงานั่นกำลังถอดยอด ท่วมหัว เหง้านี่ได้7-8 ปี 9 ปี 10 ปีแล้วคือได้บุพี่น้องโดนละ แต่เราก็ยังดูแลซึ่งกันและกัน เติบโตสวยงาม ยามเพิ่นแตกใบอ่อนแฮ่งงาม ใบจะชันตั้งเลย ใบอ่อน ใบอ่อนนะคะ เฟิร์นข้าหลวงไม้มงคล ไม้มงคลนะคะ เบิ่งเอา คำว่าเบิ่งว่ามันสูงส่ำใด มันเคยเตี้ยหรือต้นสูง ต้นไม้สูง สวยมากเลยพี่น้อง สวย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  มันงามงาม ยอดออก โอ้ เสียงนก เสียงนก ส่วนอันนี้ก็เป็น กล้วยไม้ช้างกะ อันนี้ก็อยู่กับเรานานมาก นานอีหลีพี่น้อง ข้อยไปมุกดาหารข้อยซื้อนางมา จากคนลาวเพิ่นข้ามมาขาย สวยงามแฮง เบิ่งดูใบเพิ่นงาม หนาลื่นตื้นอยู่ หนาสวย เบิ่งดู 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 ใบเพิ่น โอ้ พี่น้อง ช้างกะ ยังบ่ทันออกดอก ช้างกะนะคะ เดี๋ยวเบิ่งแต่ใบก็มีชีวิตชีวาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเขาก็ให้ดอกนะคะ มาเบิ่งอันนี้ห้อยลงมานี่ อันนี้ก็จักต้นอีหยังดอก นางแม่บ่รู้ ว่านางลูกเป็นคนซื้อ เป็นคนหามาปลูก <laughs> ให้แม่ได้เบิ่ง ที่เราซื้อมาเองกับมือนะคะ สวยมากเลยพี่น้อง โอ้ย ใบเพิ่นสวย มาแล่นต่ำ สวยจังค่ะ สวยบ่พี่น้อง สวยบ่ มันแคบสีแดงๆเพิ่น แคบแดงใบเขียวใบด่าง ด่าง ด่างแดงแดง แดงแดง สีแดงขอบแดงไหม งาม สวยจังเลยค่ะ หิ้วมาตั้งแต่เชียงคาน ไม่ได้ไปซื้ออยู่เชียงคาน สะออน อันนี้ก็เป็นอิหยังเขาเอิ้นอิหยังเนาะ กำแพงเมืองจีน เขายังต้นเล็กอยู่ อันนี้ก็ของกระบองเพชร กระบองเพชร พี่น้อง ของลูกสาว อันนี้ก็ของลูกสาวซื้อมาคือกัน ทำไว้ อีนางแม่นี่ก็เฮ็ดฮ้านอีตัวนี้ให้เพิ่น มึงหัวสี หัวสีแดง อุ๊ย อุ๊ย เจ้าของเขาบ่อยู่ ก็สิบ่ได้รับการดูแลคักปานใด เก็บไว้แลไว้ชมนะคะ ปลูกเก็บไว้ สะสมไว้ อันนี้ก็มีปลา ปลาไปไหน โอ้ บ่แม่นน้ำล้นหนีไปเบิดแล้วบ่ เย็นมาก แหนกุหลาบ แหนกุหลาบ มันคือบ่เห็นปลา ปลาหางนกยูง ตะกี้คือแตกเหี่ยวๆอยู่ เต็มอยู่ ฝนตกดูหลายน้ำล้น บ่แม่นเพิ่นออกระเบิดแล้วบ่ นี่กุหลาบ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง พักผ่อน เลาะเบิ่งต้นไม้ข้างบ้านค่ะ เบาๆ วันพักผ่อนพี่น้อง พาพี่น้องมาพักผ่อนนำ วันอาทิตย์นะคะ วันหยุด ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เจอกันคลิปใหม่นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยพี่น้อง สวัสดีค่ะ ไปแล้ว